ตัวนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ มันจะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง และแล้วก็มี daylight เป็นหลอด แอล อี ดี เลยนะครับ เครื่องเดิม เกียร์เดิม ไม่มีไล่ข้าง แล้วก็ไม่มีใส่กล่อง อีซูซุตัวใหม่เนี่ยอันนี้ก็เราก็น่าจะเห็นกันบ่อยแล้ว ก็คือจะเป็นตำแหน่งตัว shift ล็อกเกียร์ คราวนี้แดนให้ดูตรงนี้ก่อนครับกล้องมองหลัง นี่นะ สวัสดีครับ การออกรถนี่เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับในชีวิตของหลายๆท่านนะครับ วันนี้ซื้อสี่ประตูอันที่ดูมาจากในคลิปนี้ อันแถมประกันภัยให้ทันทีนะครับ จะได้ไม่ต้องมาซีเรียสกันในเรื่องตัวประกันนะฮะสำหรับในปีแรก อันแถมให้ฟรีก่อน ส่วนถ้าเกิดในปีหน้าอยากได้ชั้นไหนเพิ่มเติมเราไปเปลี่ยนแปลงกันในอนาคตได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยได้สี่ประตูมาคันหนึ่งฮะพี่ๆครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ก็จะเป็นอีกโฉมหนึ่งที่อันได้มีการนำเข้ามานำเสนอ แล้วก็ รีวิวให้ดูกันเป็นแบบประจำและอย่างสม่ำเสมอนะฮะสำหรับตัวนี้มันจะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง และแต่ตัวรถเนี่ยคือมันเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ทำไมกระจังหน้าไม่เป็นแบบตัวโครเมียมเขี้ยวใหญ่ อันนี้คือมันจะเป็นโครเมียมเขี้ยวเล็กแล้วเห็นไหมฮะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นในช่วงปลายปีนะครับมันเลยเกิดมีการ minor change แต่ตัวรถเนี่ยมันก็จะมีการ minor change ตั้งแต่ในช่วงของปลายปีประมาณสักเดือนพฤศจิกาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นในเกรดของตัว แอล ดี เอ ไฟหน้าเนี่ยนะฮะ จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็มี daylight เป็นหลอด แอล อี ดี เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวตัดหมอกจะให้มาเป็นแบบหลอดไส้แบบธรรมดาไอในเรื่องตัวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการเก็บสีในบางจุดที่อาจจะยังเป็นริ้วเป็นรอยอยู่ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดอย่างมาดูตัวจริงเนี่ยหรืออาจจะดูผ่านในคลิปนี้ก็อาจจะเห็นในบางจุดที่เราอาจจะรู้สึกมองแล้วไม่พึงพอใจ อันนี้ดันจัดการให้นะครับรถเราเนี่ยเรารับประกันโครงสร้าง เรารับประกันคุณภาพ และเรามีบริการหลังการขายให้กับคุณลูกค้าทุกทุกคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างฮะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอีกตัวที่เรา ได้ยินกันผ่านหูแบบเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประหยัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการ maintenance ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการบำรุงรักษา มันง่ายสำหรับอย่างเราชาวบ้านที่อยู่ในประเทศไทยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะมีการส่งมอบ อาจจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง พวกแบบโซยนงโซยนอยอะไรพวกนี้ดูรายละเอียดตรงนี้ให้ทั้งหมดทุกอย่าง โดยไม่มีข้อตรงไหนยกเว้นแม้แต่จุดเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยอันอยากให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้าง นงน็อตได้ไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีเลยนะฮะ แล้วก็ พวกฉนวนกันความร้อนเนี่ยใหม่สวยไม่มีคราบเหลืองนะครับขอบยังเหลืองกริบอยู่เลยคานบนคานล่างเดิมหมดหม้อนงหม้อน้ำไม่มีโกงกำลังองค์กำลังอัดไม่มีเสียตัวเครื่องไม่มีการยำมานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีไล่ข้างและก็ไม่มีใส่กล่องเดิมๆจากศูนย์เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะดูรถมือหนึ่งหรือเรากำลังจะดูตัวรถมือสองเนี่ยเราต้องดูในเรื่องของตัวกำลังทรัพย์เป็นปัจจัยสำคัญด้วยในอีกหนึ่งเรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการรถในสภาพที่มันเหมือนกับออกมือหนึ่งแต่ในกำลังทรัพย์ที่ถูกกว่ามือหนึ่งมือสองนี่ก็คือมันจะเป็นทางเลือกแบบที่อันกำลังแนะนำอยู่ตอนนี้นะครับส่วนตัวด้านข้างเนี่ยเส้นสายดีไซน์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแก้มไม่ได้มีการเปลี่ยนประตูไม่ได้มีการดึงเสา เอ อันนี้ก็คือจะเป็นของเดิมเลยสำหรับตัวเกรด แอล ดี เอ ล้อจะเป็นลายนี้ ให้มาเป็นส่วนของตัวยางเนี่ย อันจะมีการเปลี่ยนใหม่แล้วสี่เส้นนะครับส่วนในเรื่องของตัวเบรกอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันเบรกจานเบรกผ้าเบรกนะครับพวกนี้ก็จะมีการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเพราะว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าจานมันบางหรือว่าผ้าเบรกมันหมดมันมีปัญหาแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการขับขี่กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับไฟเลี้ยวนะฮะพี่ๆครับจะอยู่ในตำแหน่งของกระจกมองข้างจะให้มาเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับหลายอย่างมีการเพิ่มหลายอย่างมีการเปลี่ยนแต่ความน่าใช้ก็ตรงนี้ยังเหมือนเดิมส่วนตัวเบ้ารองมือเนี่ยอันนี้ติดมาแล้วกับตัวมือเปิดสี่บานจะเป็นแบบโครเมียมบันไดข้างก็มีติดตั้งมาให้สำหรับตัว Highlander ส่วนตัวฟิล์มเนี่ยจะมีการติดมาแล้วนะฮะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเบอร์ไม่ได้ทึบมากนะครับคราวนี้ขออนุญาตให้ดูตรงนี้นิดนึงฮะก็คือจะเป็นตัวซอกด้านในสี่ประตูเนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งประเภทที่หลายคนกังวลกับการซื้อมากคราวนี้อันอยากให้ดูตรงนี้ ตัวรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้เหลืองๆเนี่ยไม่ได้สนิมนะฮะมันจะเป็นตัวรอยคราบกาวนี่นะเห็นไหมเป็นตัวรอยคราบกาวนะครับไม่ใช่สนิมขึ้นกับตัวโครงสร้างนะเพราะรถมันไม่เคยมีการจมน้ำมาแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้สนิมคือมันจะไม่มีนะครับพวกซอกด้านนงด้านในข้างประตูทุกอย่างเดิมหมดแล้วก็สำหรับในมุมหรือว่าตัวเสาบีก็ไม่มีการประสบอุบัติเหตุหรือนงน็อตมีรอยขยับออกมาอันนี้คือก็ไม่มีนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตำแหน่งตอนที่สอง โฉมตัว แบบใหม่เนี่ย มันก็จะมีการเพิ่มในส่วนของมือจับเสาบีในการขึ้นลงเนี่ยคือมันจะได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่คราวนี้อย่างหนึ่งที่เราเห็นกันได้อย่างชัดเจนสำหรับในเกรด แอล ดี เอ เนี่ยก็คือตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะผ้าสีดำนะฮะในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ยนะครับตัวเบาะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี การทำมาในลักษณะเอนอะไรเยอะมาก ก็จะเป็นเหมือนสี่ประตูทั่วไป ซึ่งเราสามารถปรับในตำแหน่งตอนหน้า อันนั้นก็คือจะเป็นแบบอิสระ แต่ถ้าเกิดยังเป็นในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ย อันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ตรงนี้นั่งได้แบบสบาย แต่ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตรงกลาง ในมุมตรงกลางเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ เบาะมันจะมีความนูนหรือสูงขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งแบบหลังตรงๆอย่างเงี้ย ศีรษะเนี่ยจะเหลืออยู่สักประมาณครึ่งกำปั้น เพราะว่าถ้าเกิดอย่างหนึ่งกำปั้นเนี่ยมันจะโดนผมมันพอดี แต่ถ้าเกิดอย่างครึ่งกำปั้นเนี่ยมันจะยังไม่โดนผมมัน จะเป็นแบบนี้ แล้วก็พวกมือโหนด้านบนอะไรพวกนี้ก็คือมีไม้ครบทั้งหมดนะครับ ตัวไฟอ่านแผนที่ไฟตอนที่สองมีติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งตัวคอนโซลหน้าเดี๋ยวนี้เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนตัวการใช้งานสำหรับตัวรถทั่วไปฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างบางทีเนี่ย ตัวแคปอะมันก็จำเป็นสำหรับในงานบางประเภท หรือการใช้งานในบาง ลักษณะ แต่ถ้าเกิดอย่างเราเน้นใช้ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยสี่ประตูก็อาจจะมองเป็นทางเลือกในลำดับแรกมากกว่าแคปตัวสูงนะครับสำหรับ แอล ดี เอ เนี่ยไฟท้ายจะให้มาเป็นแบบตัวท็อปนะครับ นั่นคือเป็นไฟ แอล อี ดี โลโก้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ กันชนท้ายอันนี้ของเดิมสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียม มีตัวกล้องมองหลังมาให้สำหรับอย่าง อีซูซุตัวที่มันเป็นพลิกโลกเนี่ย ตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยก็คือยังไม่ได้มีการตัดเหมือนกับตัวรถปียี่สิบห้านะครับ ส่วนใหญ่รถกระบะในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่เราอยู่กันในปัจจุบันตอนนี้มันก็จะมีการตัดแม็กไลเนอร์นะครับสำหรับบางตัวก็อาจจะมีการตัดแม็กไลเนอร์ให้เราเห็นแล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างตัวปี ยี่สิบ แบบนี้แม็กไลเนอร์ก็คือจะครอบตัวกระบะแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นในส่วนของตัวรถรอบคันสำหรับตัว แอล ดี เอ มันมันมีความน่าใช้ในตัวมันเองในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมแบบชาวบ้านเนี่ยหรือว่าอาจจะอยู่ในโซนต่างจังหวัดไม่ได้มีรถประจำทาง หรืออาจจะไม่ได้มีรถใช้ส่วนตัวสักหนึ่งคัน ถ้าเกิดแบบนี้อันว่าเหมาะ เพราะว่าในเรื่องของตัวยอดส่งก็ไม่แพง ราคามือสองก็จับต้องได้ แล้วตัวรถคุณภาพดีมาก เดี๋ยวสำหรับถัดไปแดนพาเข้าไปดูด้านในกันบ้าง ไปกันเลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ เข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับตัวที่มันเป็นโฉมใหม่เนี่ยคอนโซลมันก็จะมีการออกแบบที่แตกต่างจากตัวเดิมนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งความสวยงามเล็กๆน้อยๆในตำแหน่งของเก๊ะเก็บของเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองช่องแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นเก๊ะบนกับตัวเก๊ะด้านล่างนะครับสำหรับตัวชุดที่มันเป็น ช่องไว้ใส่ของจิปาถะเนี่ยอันนี้ก็คือยังมีให้เหมือนเดิมแบบนี้เลยนะฮะไว้เก็บลงเก็บเหรียญเอกสารสำคัญหรืออาจจะเป็นพวกภาษีพรบประกันอะไรพวกนี้ก็เอาไว้ในตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับ อันก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดยังปีเป็นตัว Minor Change ออกมาใหม่เนี่ยมันจะยังมีเก๊เก็บของแบบนี้ให้หรือไม่นะครับส่วนถ้าเกิดอย่างในเรื่องตัวออปชันเนี่ยนี่อันว่าโอเคมากๆเพราะว่ามันจะเป็นตัวจอทัชสกรีนมาให้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นจอแบบเต็มตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็น แอล ดี เอ เนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะประมาณไม่เกินแปดนิ้วเพราะนั้นคือมันจะเล็กกว่าตัว แซด พี หรือตัว เอ็ม แต่ตรงนี้เนี่ยในเรื่องตัวมัลติมีเดียเนี่ยก็จะมีตัว Bluetooth Android Auto Apple CarPlay Apple CarPlay หน้าอยู่หน้านี้อ๋ออันนี้ยังไม่ได้มีการโหลดไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราโหลดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าได้คราวนี้ดันให้ดูตรงนี้ก่อนครับกล้องมองหลัง นี่นะ ถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยมันก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ร้องแจ้งเตือนแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเส้น guideline ก็จะเหมือนสัญญาณไฟจราจรนะครับพอเวลาเราเลี้ยวพอเวลาเราถอยพอเวลาเราถอยตูดออกเนี่ยมันจะได้กะระยะได้ง่ายนะครับแล้วก็ระบบปรับอากาศจะเป็นแบบ manual มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กแล้วก็อันนี้จะเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว power outlet นะครับ Isuzu ตัวใหม่เนี่ยอันนี้ก็เราก็น่าจะเห็นกันบ่อยแล้วก็คือจะเป็นตำแหน่งตัว shift lock เกียร์นะครับบางตัวเนี่ยไอ้ Blue Power ตัวแรกเนี่ยคือพอเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ย ที่มันอาจจะเผลอเลอไปโดนเกียร์ถอยแบบนี้นะฮะเพราะนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็น safety ให้แต่ถ้าเกิดอย่างบางรุ่นเนี่ยไอตัวอัตราทดเกียร์ถอยเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งของข้างกับตัวเกียร์ห้าเนี่ยมันจะไม่มี shift lock เกียร์แบบนี้มาให้จะเป็นในลักษณะประมาณนี้แล้วก็พวงมาลัยนะฮะจะให้มาเป็นแบบ multifunction ฝั่งเดียวนะครับก็จะเป็นตัวกดรับกดวางเพิ่มเสียงปิดเสียงใช้งานในส่วนของตัวระบบแค่นี้ส่วนเลขไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนอันนี้ยังออโต้ไม่ได้นะครับไฟหน้าก็ยังออโต้ไม่ได้ก็คือมันสมในเรื่องตัวราคาสำหรับตัว แอล ดี เอ มันก็อาจจะมีออปชันอะไรไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับพวกแบบอย่างตัว Z หรืออาจจะเป็นตัว แซด พี กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมองข้างเลนด้านในแต่ถ้าเกิดตัวพับเนี่ยจะเป็นแบบ manual แล้วก็ด้านบนสำหรับกระจกแต่งหน้าเนี่ยอันนี้จะมีมาให้อยู่กับในส่วนของตัวที่บังแดดแต่ถ้าเกิดยังเป็นฝั่งคนข้างๆขับมีมาให้เหมือนกันนะครับภายในเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากครับสำหรับอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะต้องการมัลติมีเดียเยอะกว่านี้นิดนึงนะแต่ว่าอันว่ามันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจอแล้วเพราะว่าอย่างตัวสิ่งที่จำเป็นเนี่ยเช่นกล้องมองหลังก็มีไอตัวมัลติมีเดียในปัจจุบันเนี่ยควรจะมีอันนี้มันก็มีทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าแบบเราอาจจะไม่ได้ชอบเป็นตัวเกียร์ออโต้ แต่ถ้าเกิดยังหาแบบเกียร์ธรรมดาอยู่ ตรงนี้อันมีอยู่หนึ่งคันและรถสภาพสวยรถสภาพดีมากนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นทั้งหมดของตัวภายใน อีซูซุสีขาวคันนี้เป็น แอล ดี เอ นะครับ รถเนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งในเรื่องตัวเกรดรุ่นย่อยถูกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่การจัดไฟแนนซ์คือมันจะง่ายขึ้นนะครับ และเราก็สามารถที่จะรับทราบและก็เรียนรู้ในเรื่องตัวออปชั่นที่ตัว แอล ดี เอ มีการใส่มาให้ ถ้าเกิดในส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราเล่นไม่เป็นอันนี้เดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมให้ก่อนวันที่จะรับรถอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถและก็บอกราคาสับคันนี้ไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
ก็จบกันไปอีกคันนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า ตัว แอล ดี เอ นะครับ อีซูซุเนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เห็นมาแบบหลายเคสนะฮะไม่ว่าจะเป็นในอาชีพที่เกี่ยวกับหน่วยงานข้าราชการ หรืออาจจะเป็นอาชีพทั่วไปที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดมีเครดิตนะครับมันจะฟรีดาวน์ได้เลย แต่ตรงนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีประวัติในการผ่อน หรือทำธุรกรรมอะไรมาเลยแม้แต่อย่างเดียวเนี่ยถามว่าน่ากลัวไหมสำหรับการออกรถไม่ได้น่ากลัวเลยนะฮะแต่บางทีเราคิดไปเองโดยแบบที่ยังไม่ได้มีการเกิดบทสนทนากับการออกรถจริงๆเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าไป กังวลแล้วก็คิดไปเองก่อนล่วงหน้า อันแนะนำว่าให้ถามอันได้ เพราะว่าอันปรึกษาฟรีให้คำแนะนำฟรี ตรงนี้ไม่ใช่ทนายอันเป็นคนรีวิว แล้วก็เป็นน้องพี่ๆดีๆคนหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้อันขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะส่งอยู่เดือนละประมาณหมื่นหลักร้อย ในเรทแบบหกปีเจ็ดสิบสองงวด อันนี้อันคิดได้โดยแบบเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดเราดูรู้สึกว่าแบบหมื่นหนึ่งไหวเนี่ยตัวนี้โซโล่ได้เลยฮะ รถแม่งดีจริง เชื่อผมนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างในส่วนของสิ่งอันจะ support ไม่ต้องกังวลแล้ว ประกันเนี่ยแถมให้ นะครับ มีบริการช่วยเหลือรถสไลด์อีกหนึ่งปี รับประกันโครงสร้าง รับประกันเครื่องเกียร์ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้เปลี่ยนฟรีหมด ตั้งศูนย์ถ่วงล้อทำฟรีหมด แล้วก็จัดส่งตัวรถฟรีทั่วประเทศไทย ถ้าเกิดสนใจนะฮะเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อมาหลังจากดูคลิปนี้จบได้เลย ก็หวังว่าในเร็วๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเดือนนี้หรืออาจจะเป็นในช่วงเดือนหน้า น่าจะมีเจ้าของมาดูตัวรถและก็มาจากการดูในคลิปนี้ หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ